ณ ชุมชนเก่าแก่ริมคลองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีบ้านไม้สองชั้นหลังทรุดโทรมหลังหนึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยว บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี หลังจากที่เจ้าของบ้านเดิมคือ ตาเผือก ชายชราที่มีพฤติกรรมน่ารังเกียจ เสียชีวิตลงอย่างเดียวดายในบ้านหลังนั้น ว่ากันว่าในช่วงชีวิตของตาเผือก เขามักจะชอบแอบมองและลวนลามหญิงสาวในหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านต่างเอือมระอาและรังเกียจเขา หลังจากที่ตาเผือกเสียชีวิตลงชาวบ้านก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงบ้านหลังนั้น เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของตายังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน และอาจจะออกมาหลอกหลอนผู้คนด้วยเจตนาที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงสาวที่ต้องสัญจรผ่านบริเวณนั้น น้องไหม สาววัย 20 ต้นๆที่เพิ่งย้ายมาเช่าบ้านอยู่ในซอยใกล้เคียง ต้องเดินผ่านหน้าบ้านร้างของตาเผือกเพื่อไปยังป้ายรถประจำทางทุกวัน เธอรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่เดินผ่านบ้านหลังนั้น บรรยากาศรอบๆบ้านดูวังเวงและเย็นเยียบผิดปกติ แม้ในเวลากลางวัน เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องเธออยู่จากภายในบ้านที่มืดมิด เมื่อตกกลางคืนความรู้สึกน่าขนลุกยิ่งทวีคูณน้องไหมมักจะเร่งฝีเท้าทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าบ้านร้าง พยายามที่จะไม่มองเข้าไปข้างใน แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองก็ยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่เสมอ คืนหนึ่งขณะที่น้องไหมกำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกงาน เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่ได้สังเกตสิ่งรอบข้าง เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านร้างทันใดนั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีลมหายใจร้อนๆเป่ารดต้นคออย่างแผ่วเบาน้องไหมตกใจมากรีบหันขวับไปดูก็ไม่พบใคร แต่ความรู้สึกเหมือนถูกสัมผัสลูบไล้ที่แขนก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ขนลุกไปทั้งตัวน้องไหมกรีดร้องเบาๆและรีบวิ่งกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวจนแทบเสียสติ หลังจากเหตุการณ์นั้นน้องไหมนอนไม่หลับไปหลายคืน เธอมักจะฝันร้ายเห็นชายชราหน้าตาน่าเกลียด ยิ้มเยาะเธอด้วยสายตาที่น่ารังเกียจ และพยายามที่จะเข้าใกล้เธอน้องไหมตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องที่เธอเจอให้เพื่อนสนิทฟัง แต่เพื่อนๆก็คิดว่าเธอคิดมากไปเอง แต่เหตุการณ์ประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้นกับน้องไหมอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านหน้าบ้านร้าง เธอจะรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลังมา ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่รู้เรื่อง หรือรู้สึกถึงลมเย็นเยือกที่พัดผ่านตัว คืนหนึ่งขณะที่น้องไหมกำลังนอนหลับอยู่ในห้องเช่าของเธอ เธอก็รู้สึกตัวแต่ไม่สามารถขยับร่างกายได้ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างหนักอึ้งมากดทับอยู่บนตัว หายใจลำบากและรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง ในความมืดเธอรู้สึกเหมือนมีใครเข้ามาใกล้เตียงของเธอ และได้กลิ่นเหม็นอับชื้นคล้ายกลิ่นตัวคนแก่โชยมา น้องไหมพยายามที่จะลืมตาแต่ก็รู้สึกหนักอึ้งที่เปลือกตา ราวกับมีใครเอามือกดไว้เธอกลัวจนตัวสั่นเทาพยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอเธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบกำลังลูบไล้ตามร่างกายของเธออย่างน่ารังเกียจ ความรู้สึกหวาดกลัวและขยะแขยงเข้าครอบงำจิตใจเธออย่างรุนแรง จนกระทั่งในที่สุดเธอก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างหายไปจากห้อง เธอรีบลืมตาขึ้นแต่ก็ไม่พบใครน้องไหมลุกขึ้นเปิดไฟสำรวจห้อง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของใครทั้งสิ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้น้องไหมหวาดผวาและนอนไม่หลับไปทั้งคืน เธอตัดสินใจที่จะไม่ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป รุ่งเช้าน้องไหมตัดสินใจที่จะไปเล่าเรื่องที่เธอเจอให้กับ ป้าสาย หญิงชราที่อาศัยอยู่ในชุมชนมานาน ป้าสายฟังเรื่องของน้องไหมด้วยความเห็นใจ และเล่าว่าบ้านร้างหลังนั้นมีประวัติที่ไม่ดี เจ้าของบ้านเดิมคือตาเผือกเป็นคนที่มีพฤติกรรมน่ารังเกียจ และหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็มีคนเคยเจอเรื่องราวแปลกๆที่บ้านหลังนั้นเช่นกัน ป้าสายแนะนำให้น้องไหมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตาเผือก และขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีอาจจะช่วยให้วิญญาณของเขาสงบลงได้ น้องไหมทำตามคำแนะนำของป้าสายเธอไปทำบุญที่วัดและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของตาเผือกด้วยความหวัง หลังจากนั้นน้องไหมก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าบ้านร้าง แต่เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่เธอเคยเจอเริ่มลดน้อยลง เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกสัมผัสตัวอีก แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองก็ยังคงอยู่ คืนหนึ่งขณะที่น้องไหมกำลังเดินกลับบ้าน เธอสังเกตเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านร้าง เงานั้นดูเหมือนร่างของชายชรากำลังยืนมองออกมา เธอรีบเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่กล้าที่จะมองซ้ำ น้องไหมตัดสินใจที่จะหาทางย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนั้น เธอไม่อยากที่จะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณที่น่ารังเกียจตนนั้นอีกต่อไป หลังจากที่เธอหาบ้านเช่าใหม่ได้ เธอก็ย้ายออกไปจากซอยนั้นทันที แต่เรื่องราวของบ้านร้างตาเผือกและวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ก็ยังคงถูกเล่าขานในชุมชน ไม่มีหญิงสาวคนไหนกล้าที่จะเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืนเพียงลำพัง และหลายคนก็ยังคงรู้สึกถึงความเย็นเยียบและความน่าขนลุกทุกครั้งที่ต้องผ่านบริเวณนั้น และในคืนที่เงียบสงัดหากใครเดินผ่านหน้าบ้านร้างของตาเผือก อาจจะรู้สึกถึงลมเย็นเยียบที่พัดผ่านตัว ได้กลิ่นเหม็นอับชื้นหรือรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากความมืด นั่นอาจเป็นเพียงความรู้สึกไปเอง แต่บางทีอาจเป็นสัญญาณว่าเงาซ่อนเร้นของตาเผือกยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยเหยื่อรายใหม่ที่จะเข้ามาใกล้ และลมหายใจหื่นยามดึกนั้นอาจจะหวนกลับมาสร้างความหวาดกลัวและความรังเกียจให้กับหญิงสาวผู้โชคร้ายที่ต้องเผชิญหน้ากับเขา